สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ราศีพฤษภถือได้ว่าเป็นราศีที่สองของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีนี้ได้แก่วัว ชาวราศีพฤษภเป็นคนที่ซื่อสัตย์เป็นคนประหยัดนะครับ แถมจิตใจดี และชาวราศีนี้ส่วนมากจะมีรูปร่างที่ดี มีเสน่ห์เป็นคนหน้าตาดี พูดจาไพเราะนะครับ แถมเป็นคนที่จิตใจดี ชอบช่วยเหลือเพื่อนด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนหรือคนสนิทเดือดร้อน เขาไม่ลังเลที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเป็นคนแรกๆเลยนะครับ ลักษณะพิเศษของชาวราศีนี้เป็นคนที่รักสวยรักงามนะครับ รักทุกอย่างที่สวยๆงามๆ ดังนั้นแล้ว จึงไม่แปลกที่รอบกายเขาจะเต็มไปด้วยสิ่งสวยๆงามๆ และตัวเขาเองเป็นที่น่าพึงพอใจ เป็นคนที่น่าดึงดูดใจ ดึงดูดให้กับคนที่มารู้จักหรือคนที่เห็นเขานั่นเองนะครับ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่าน สวัสดีชาวราศีพฤษภนะครับ วันนี้เราจะมาดูดวงประจำเดือนตุลาคม 2566 นะครับ เราจะมาดูกันว่าพวกท่านจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ตามหัวข้อเลยนะ ชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนนี้ ดวงจะดีมากนะครับ โชคลาภกำลังเดินทางมาหานั่นเองนะครับ ภาพรวมในเดือนนี้ชาวราศีพฤษภถือได้ว่าจะมีความก้าวหน้า มีความสมหวัง โดยเฉพาะในเรื่องของการงาน โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจการค้าเป็นของตัวเองนะครับ จะเห็นการเปลี่ยนแปลงไปในแนวทางที่ดีขึ้นนะครับ ให้พึ่งตัวเองเป็นหลักแล้วสิ่งที่หวังจะสมหวังดังที่ท่านตั้งใจนะครับสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะ เรามาเริ่มกันในเรื่องของการงานนะครับ ในเรื่องของการงานชาวราศีพฤษภในช่วงนี้นะครับ งานจะดีมาก จะมีงานเข้ามาแบบไม่ขาดมือนะครับ คนที่ทำธุรกิจคนที่มีกิจการส่วนตัวนะครับ มีโอกาสที่จะได้รับยอดการสั่งซื้อหรือมีดีลใหญ่เกิดขึ้นนะครับทำให้ท่านนั้นได้ยิ้มได้ทำให้ท่านนั้นคิดว่าเดี๋ยวพอปิดจ็อบนี้ปิดเคสนี้สภาพคล่องทางด้านการเงินในองค์กรมันจะดีขึ้นนะครับ เคล็ดลับสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็ขอให้พึ่งตัวเอง ขอให้พึ่งความสามารถของตัวเองนะครับ อย่าหยุดนิ่ง ให้ทุ่มเทในการศึกษาดูแนวทางแนวโน้มในธุรกิจที่ท่านทำอยู่นะครับ มันมีโอกาสที่จะพัฒนาได้มากกว่านี้นะครับ ท่านเป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าท่านคิดว่าทำแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว ทำแค่นี้ก็ยุ่งแล้ว ไม่อยากทำอะไรอีกแล้ว มันก็เลยทำให้ธุรกิจมันไม่ค่อยเจริญก้าวหน้าเท่าไหร่นะครับ ขอให้เปลี่ยนความคิดนะครับสำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการ ไม่ต้องลงทุนเพิ่ม ไม่ต้องทำอะไรที่มันหนักหนาเพิ่ม ทำอันเดิมนี่แหละ เพียงแต่ให้ศึกษาในเรื่องของตลาด ให้ศึกษาในเรื่องของกลยุทธ์เทคนิคการขาย เทคนิคการปิดการขายอะไรต่างๆ นานานะครับ มันจะทำให้สิ่งที่ท่านทำอยู่นั่นแหละ มันมีโอกาสเติบโตมากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับคนที่ทำงานประจำในช่วงนี้นะครับ ผลงานของท่านก็จะเป็นที่ต้องตาต้องใจผู้หลักผู้ใหญ่ในองค์กรนะครับ ยังไงก็ขอให้พยายามอดทนนะครับ ถึงแม้ว่างานที่หัวหน้าเขาโยนมาให้มันจะยากแค่ไหน ก็ต้องตั้งสตินะครับ สูดลมหายใจลึกๆ พยายามทำปัญหาทุกอย่างมันมีทางออก เมื่อคุณทำได้ มันเปรียบเสมือนว่าคุณได้แสดงศักยภาพความสามารถในการทำงานนั่นแหละให้หัวหน้าเห็น โอกาสที่จะปรับเงินเดือนในปลายปีมันมีสูงมากนั่นเองนะครับ เรามาต่อกันในเรื่องของการเงินนะครับ แน่นอนนะครับ การงานดี การเงินย่อมดีตามนะครับ คนที่ทำมาค้าขายซื้อมาขายคล่องนะครับ จะขายง่ายขึ้น จะปิดดีลได้ง่ายขึ้นนะครับ ขึ้นอยู่กับความขยันว่า เป้าหมายในแต่ละเดือน เป้าหมายในแต่ละวันในแต่ละอาทิตย์คุณตั้งอะไรไว้นะครับ ถ้าเป็นไปได้ให้ตั้งเป้าหมายรายวันไปเลยนะครับว่าวันนี้อยากจะมียอดออเดอร์กี่ชิ้นนะครับ แล้วหาวิธีทางที่จะปิดยอดที่จะขายมันออกไปนะครับ ยิ่งตั้งเป้าหมาย ยิ่งพยายาม ยิ่งขยัน โอกาสความสำเร็จมันก็จะเข้ามามากขึ้นนั่นเองนะครับ คนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนก็ยังเขาเรียกว่ามีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือ อาจจะไม่อู้ฟู่มาก แต่ก็ไม่ได้ถึงกับขนาดว่าลำบากนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เงินเดือนหรือเป็นเจ้าของธุรกิจ การเงินก็ขอให้มีการวางแผนเพื่ออนาคตที่มั่นคงนะครับ มันจะช่วยให้ระบบการเงินของคุณไม่ติดขัดนั่นเองนะครับ ในเรื่องของความรักนะครับ คนโสดในช่วงเดือนนี้ท่านดูมีเสน่ห์นะครับ อาจจะไป ต้องตาต้องใจต่อเพศตรงข้ามคนที่เข้ามา แต่ยังไงก็ขอให้ดูให้ดีๆนะครับ คนที่เข้ามาว่าเขามีความจริงใจหรือเขาหวังที่จะเข้ามาหลอกเอาอะไรมาหาผลประโยชน์จากเรานะครับ เชื่อว่าชาวราศีพฤษภเป็นคนที่มองคนทะลุอยู่แล้วในเรื่องของความรักมองว่าใครจริงใจไม่จริงใจนะครับ ที่สำคัญในช่วงนี้ก็ขอให้ไขว่คว้าความสำเร็จไว้จะดีที่สุดมากกว่าเอาเวลามาเสีย พลังงานมาเสียความคิดไปกับเรื่องรักๆใคร่ๆนั่นเองนะครับ โสดต่อไปโสดแล้วรวยจะดีที่สุดนะครับสำหรับคนที่มีคู่นะครับ ความรักของพวกท่านในช่วงนี้ก็ยังคงดำเนินไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีอะไรหวานชื่น เพราะว่าต่างคนต่างมีภาระต่างมีหน้าที่ทำงาน ยังไงถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็ถึงแม้ว่าช่วงนี้เดือนตุลานี้ยังไม่มีเวลาไปเที่ยวร่วมกัน ก็ขอให้คุยกันถึงแผนการที่จะเที่ยวร่วมกันในช่วงปีใหม่วันหยุดยาว แค่คุยแค่ร่วมกันวางแผนแบบนี้มันก็จะทำให้ใจฟูมีความหวังว่าทำงานเหนื่อย สิ้นปีจะได้พาคนรักจะได้พาครอบครัวไปเที่ยว มันจะทำให้ความสัมพันธ์ของพวกท่านนะครับ มันพัฒนามันดีขึ้นนั่นเองนะครับ สุดท้ายในเรื่องของสุขภาพนะครับ ในเรื่องของสุขภาพในเดือนนี้ก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของการที่คุณเขาเรียกว่าทำงานหนักจนเกินไปจนลืมดูแลตัวเองไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การกินอาหารให้ครบ5หมู่ หรือแม้แต่กระทั่งการนั่งนานเกินไป จะทำให้ร่างกายทรุดโทรมลงได้นะครับ ขอให้ความสำคัญทั้งเรื่องของการงานทั้งเรื่องของร่างกายให้มันสมดุลนะครับทำงานหนักก็แบ่งเวลาออกกำลังกายทานอาหารให้มีประโยชน์นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอแค่นี้ก็จะไม่มีอะไรนะครับเอาละครับชาวราศีพฤษภ ฟังมาถึงช่วงนี้แล้วถ้าเกิดว่าคำทำนายมันตรงมันดีมันมีประโยชน์นะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยนะครับเพื่อให้ชาวราศีเดียวกับท่านได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่านนะถ้าเขาฟังแล้วเขาได้เอาคำทำนายเอาคำแนะนำนี่แหละไปปรับใช้กับชีวิตเขาแล้วมันเกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อยมันก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนะครับสุดท้ายก่อนจากอาจารย์ขออวยพรให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านเลยจงมีสุขภาพที่แข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดั่งใจปรารถนาขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ